ดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละคร Moon นะฮะอ่าเป็น Moon นายอำเภอนะอ่าหรือว่าเป็น Moon ไม้นะครับที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจยังไงนะครับเพราะว่าตัว Moon เนี่ยเป็นธาตุไม้นะฮะอ่าอาจจะไม่ใช่สายแวนพิบนะครับแต่เป็นสายว่องไวนะฮะแต่มีในเรื่องของ damage นะครับที่ยกเลิกภาวะอมตะศัตรูก็คือ damage ทะลุ สามพันเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลดต้านทักษะของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะฮะถ้าเทียบกับตัวบราวมืดในเดือนนี้เนาะบราวมืดเนี่ยจะเป็นหลบลดหลบอันนี้จะเป็นลดต้านนะครับซึ่งลดต้านก็จะทำให้เรนเจอร์ฝั่งศัตรูเนี่ยรับ damage หนักขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่เกียร์เราจะใส่หลบร้อยต้านร้อยเนาะหลบร้อยก็คือขึ้นพลาดนะครับส่วนต้านก็คือ damage จะเบาลงอันนี้ลดต้านไปห้าสิบก็ต้องรับ damage หนักขึ้นไปอีกก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวมูลอำเภอเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของคุณปิงกี้นะครับต้องขอบคุณคุณปิงกี้มากๆเลยนะครับที่เอา ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับส่วน ไอ ดี ของคุณปิงกี้เนาะก็เปิดได้หยุดห้าวินาทีมาในความสามารถเก้าดาวนะครับน่าจะไม่ได้ใช้ตัว reset skill เลยนะครับก็คือได้มาเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูระยะยืนตัวมูลในอำเภอกันนะครับระยะยืนนี่จะอยู่เท่ากับเอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็เป็นระยะยืนสายว่องไวไหมไม่ได้ยืนไกลค่อนข้างไปทางใกล้นะครับอันนี้ใส่เกียร์เป็นหลบแปดสิบนะครับต้านห้าสิบอ่าแร่ธาตุเรนเจอร์ร่างเก้าดาวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมว่าเดือนนี้เรนเจอร์แร่ธาตุไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับยังสามารถใส่เกียร์ลดแร่สองจุดก็เล่นได้นะฮะส่วนในเรื่องเกียร์นะครับก็จะเป็นโดนแน่นอนนะฮะปล่อยตัวไว้สองจุดนะฮะโจมตีรวมนะฮะแล้วก็จะเป็นนี่เลยนะครับผ้าคาดเอวของบาดิกาดีนะครับมีเลือดหนึ่งจุดหลบ skill อัปเกรดธาตุนะฮะมีอัปเกรดธาตุด้วยแล้วก็ลดแร่หนึ่งจุดแล้วก็เป็นลดแร่ หนึ่งจุดสอง จุดอ่ะประมาณลดแร่ สองจุดอ่าลดแร่สองจุดนะฮะ ปล่อยตัวสองจุดนะฮะแล้วก็มีต้านมีหลบนะฮะแล้วก็อัตราความแม่นยำของทักษะขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งมีคนถามนะครับว่าเอ้ยผ้าพันคอ สิบจุดห้า ปีเนี่ย ใส่ให้ตัวอะไรได้บ้างนะครับเบื้องต้นก็ใส่ให้ตัวธาตุน้ำได้เลยตัวน้ำ damage เก่งๆเพราะว่ามีโจมตีพื้นที่เนาะอ่าแต่คุณปิงกี้เลือกใส่ให้ตัวมูลเพราะว่าตัวมูลมี damage สามพัน บวกกับไปอีกหกร้อยก็จะเป็น สามพันหกร้อย ก็ถือว่าแรงนะเออไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงส่วน skill buff นะครับก็คือเป็น buff อัตรา critical นะครับสายว่องไวเนาะ buff cri buff ความเสียหาย critical เพิ่มความเร็วในการโจมตีก็คือยิงธรรมดาจะเร็วขึ้นนะครับอาทิตย์อัสดงส่วนความสามารถนะครับก็คือเป็นหัวใจเยือกนะก็หัวใจเยือกเนาะเอาไว้กันลำนวนใน stage จุติเวลาไปจุติแล้วแบบไปเล่นตัวที่มันมีลำนำเย้ายวนก็จะต่อต้านได้นั่นเองส่วนอันเนี้ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับความสามารถ hyper ก็คือ barrier สมบูรณ์แบบนะฮะเราจะเห็นกันจากบราวยมทูตนะฮะอ่าหรือว่าจะเป็นตัวบราวอัศวินนะครับที่ปล่อยตัวออกมาแล้วมี barrier สมบูรณ์แบบติดตัวมาห้าวิใช่ไหม แต่อันเนี้ยเจ็ดวินะครับ แล้วเป็น barrier สมบูรณ์แบบพัสก็คือโอกาสติดจะดี คล้ายๆกับร่างโคลนที่จะเป็นร่างโคลนธรรมดากับร่างโคลนพัดในรอบที่แล้วเนาะก็จะเห็นกันว่าร่างโคลนพัดนี่แบบติดดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยจะติดดีขนาดไหนนะครับอ่ะไปครับ เดี๋ยวผมไปลอง damage นะฮะ แล้วก็ไปลอง barrier ให้ทุกคนดูกัน เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบนะ มีต่อต้าน ห้า วินะครับ โดนกับธาตุไม้เก่งๆได้แน่นอนนะฮะ คือผมค่อนข้างที่จะแบบ happy ค่อนข้างที่จะดีใจ เพราะว่าตัวละครมูนี่ติดมาแล้วฮะ barrier สมบูรณ์แบบ โอ้โห เจ็ดวิอะครับ เกือบถึงหน้าป้อมนะ โอ้โห แล้ว buff อย่างเท่ครับ buff เท่มากครับผม เอออาแต่ไม่ใช้ skill นะ นี่ติดอีกแล้วครับ barrier สมบูรณ์แบบ โอ้โห อันนี้ อันนี้แบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปะวะ ทำไมติดดีจังอะติดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห เฮ้ย ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปะเนี่ย เฮ้ย ถ้าอันนี้คือโกงเลยนะ ถ้าเกิดว่าติดแบบเนี้ย เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองเช็คหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าติดแบบนี้โกงมากเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวละครในรอบเดือนที่หลายๆคนสามารถเปิดหาได้ แล้วต่อให้หมดเดือนนี้ไปก็เปิดหาได้ ถ้าเกิดว่าติดแบบเนี้ยน่าเปิดหามากเลยนะมูลตัวเนี้ยผมบอกเลย เออ แต่ไม่ค่อยใช้ skill อาจจะต้องเติมอัตราใช้ skill อ่ะ อ่า ในเรื่องความเปราะ Ranger ค่อนข้างเปราะเนาะ ขนาดใส่เลือดไปหนึ่งจุดนะฮะ นี่ครับ barrier สมบูรณ์แบบทำอะไรไม่ได้ครับ ส่วนเรื่อง damage ก็ไม่ได้แรงนะ หรือว่ามันยิงธรรมดาวะอันเนี้ย อ่ะ ไม่ค่อยใช้ skill นะ อุ้ย โอ้โห ใช้แรงเหมือนกันนี่หว่า แรงแรงแรง แสดงว่าตอนแรกไม่ใช้ skill นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เกียร์นิดนึงนะ อ่า เนื่องด้วยที่ Ranger ไม่ค่อยใช้ skill นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ อันนี้ damage ก็จะลดลงมานะ แต่เราจะได้เห็นไงว่า เออ การใช้ skill ตัวนี้เป็นยังไงนะฮะ โอ้โห <laughs> มีไหมเกียร์อัตราใช้ skill ของปิงกี้ อ่ะ เอาอันนี้มาก่อนนะฮะ ใส่มาก่อน เฮ้ยแรงอยู่นะ ทีเดียวหายอยู่นะครับ เออ ได้อยู่ได้อยู่ทีเดียวหายอยู่นะ เอามาครับ นี่ โอ้โห barrier สมบูรณ์แบบ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปะเนี่ย นี่ฮะ โอ้โห ก็แรงเหมือนกันนะ เท่ด้วยครับ เออ เท่ด้วยแรงด้วยครับ บอกเลย เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ผมอยากเปิดหาเลยวะ เนี่ย โคตรเท่อะ อยากเปิดหาเลยอะ เท่จัดทุกคน skill buff ก็เท่ เออ อู้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป test barrier สมบูรณ์แบบนะ อันนี้ค่อนข้างว้าวนะ เออ แบบ barrier มันติดดีมากเลย อย่างกับร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ว้าวมากครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า เออ ติดแล้วครับ อ่ะไป ติด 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 เฮ้ย ติด ติดไหม ติด เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ตกใจว่ะ <laughs> ตกใจจริง ตอนแรกผมไม่ผมไม่ได้เล่นตัว Moon มาก่อนแล้วไม่ได้เห็นมาก่อน ผมไม่นึกว่าจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห แต่ตัวละครเขามีโดนกักโดนอะไรอ่ะ แต่ผมว่าความสามารถก็โกงแล้ว แล้วมีต่อต้านหยุด ห้า วินาที ในความสามารถ เก้า ดาวนะครับ โอ้โห นี่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ skill นะ พัดนะ เออ ใช่ไหมมัน skill เดียวกันไหมอะทำไมมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ วะ บาวยมไม่ติดร้อยนะ เนี่ย ไอบาเรียสมบูรณ์แบบอะโคตรเวอร์ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู มันอยู่ในหมวดเดียวกันนะ บาเรียสมบูรณ์แบบ เนี่ย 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 เอ้า มันอยู่คนละหมวดเหรอ อย่าบอกปิงกี้ไม่มีบราวยมทูต ปิงกี้ไม่มีบราวยมทูตเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ผมว่ามันอยู่ในหมวดเดียวกันนะ แต่บาวยมทูตไม่ได้ติดทุกตัวนะครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ติดนะฮะ อ่ะ บาเรียสมบูรณ์แบบ เนี่ย โอ้โห อันนี้ ห้า วิครับ โอกาสสุ่มติดนะฮะ ส่วนอันนี้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ด วินาที โกงไปไหนนะฮะ บาเรียสมบูรณ์แบบ โอ้โห สุดยอดมากนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมพา Ranger ตัวนี้ไปทดสอบกันนิดนึงนะครับว่า หนึ่งหนึ่ง นะครับ กับตัวธาตุไม้เนี่ยเป็นยังไงล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชนะทางธาตุตัวแพ้ทางธาตุไปครับ มาที่ตัวละครแรกกันเลยนะครับ จะเป็นทางด้าน ลูเดียส ไฮเปอร์แม็กนะฮะ อ่า ก็จะให้ดูกันว่าเป็นยังไง ซึ่งปกตินะครับในการที่เราจะทดสอบเนาะ ถ้าเจอตัว ห้า วิเนี่ย ผมจะไม่ค่อยทดสอบ เพราะว่า Ranger มันปล่อยตัวไม่ออก แต่อันนี้ผมไม่กลัวนะฮะ เพราะว่าต่อต้าน ห้า วิเนี่ยทำอะไรไม่ได้แน่นอน ผมบอกเลย นี่ครับ บาเลียติดทุกตัว นี่ครับ ลูเดียสยิงไม่เข้านะ แต่พอโล่หายก็ยิงตายครับ อืม ก็ถือว่ามีความเปราะค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเกมน่าจะทำตั้งใจทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกมทำให้ตัวเนี้ยมันถึกนะครับ แล้วแบบมันดีขนาดเนี้ย มีทั้งบาเรียสมบูรณ์แบบ มีทั้งต่อต้านหยุด ห้า วินาทีที่ติดดีขนาดนี้นะ ตัวจะโกงเลยนะครับ แล้วแบบหลายๆคนน่าจะเปิดหาตัวฟรีตัวนี้มาเล่นกันนะฮะ ซึ่ง damage ก็ยิงนะ แต่ยิงไม่เข้านะ ใช่ไหม เออ อ่ะเดี๋ยวผมเอามาตะให้หน่อย ก็เป็นตัวแจกฟรีแหละนะครับ ต้องหาจังหวะยิงหน่อย อืม แต่เห็นนะครับว่าหยุด ห้า วินาทีทำอะไรไม่ได้ครับ จบแล้วบอกเลย แต่ในเรื่อง damage ก็ ไม่ได้รุนแรงอ่ะผมก็ไม่แปลกใจเนาะที่ทำไมปิงกี้ถึงใส่ผ้าพันคอเพิ่มเข้าไปนะฮะไม่ได้เลยนะครับไม่ได้ damage เลยอ่ะเหมือนปล่อยไปตายอยู่เหมือนกันนะแต่พูดถึงเนาะในการเล่นจริงแต่ผมว้าวมากๆนะครับในความสามารถอ่า barrier ที่มันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งซึ่งอนาคตนะครับถ้าไปอยู่ในตัวแสงมืดหรือตัว collabo นะโกงเหมือนกันนะถ้าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเพราะทำอะไรไม่ได้ เออซึ่งมันจะกันดียังไงก็คือกันตรงที่แบบ เวลาเราจะโดนดันป้อมใช่ไหมเออเราจะรอดเพราะว่าเรามี barrier อันเนี้ยมันเป็นตัวยืนตัวยืนค้ำเจ็ดวิต้องรอให้ barrier หายตัวนี้ถึงจะตายมันก็จะเหมือนอารมณ์แบบว่าเฮือกสุดท้ายที่แบบ ranger ตายแล้วจะยังเป็นศพเนาะค้างไว้แต่อันนี้ปรับจาก ranger ตายที่เป็นเฮือกสุดท้ายเปลี่ยนมาเป็น barrier ที่ไม่รับอะไรเลยเจ็ดวินาที มันก็จะยื้อได้แบบเนี้ยซึ่งมีประโยชน์นะครับถ้าใครเล่นตัวบินนะครับใครเล่นทีมบินเนี่ยเปิดหาตัวมูลในอำเภอได้มีประโยชน์แน่นอนโกงมากครับเห็นปะ เนี่ยเอาไม่ลงยังไงก็เอาไม่ลงนะครับเพราะว่าเราปล่อยไปแล้วก็ยืนตรงนี้ได้เรื่อยๆถึงว่า damage damage เราจะทำอะไรไม่ได้เนาะแต่เราก็ยืนอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆนะทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ย เนี่ยแหละคือประโยชน์นะครับในการเล่นของตัวละครมูลในอำเภอจุดนี้ผมว่าใช้งานได้นะครับแต่เรื่อง damage ไม่เข้านะฮะเออเดี๋ยวผมนำไปเจอกับตัวม็อบเก้าดาว max ดูเนี่ยแหละคือความโกงเฮ้ยดันไปดันมาเหมือนจะชนะว่ะ <laughs> เออ เนี่ยแหละอันนี้คือความโกงครับตอนแรกนะครับผมไม่คิดเลยว่าไอ้ barrier สมบูรณ์แบบมันจะติดทุกตัวแบบนี้นะครับผมนึกว่าแบบ อ่ามันจะติดแค่แบบ เป็นจังหวะครับติดแบบว่าเฮ้ย โอกาสมันติดดีขึ้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้ติดแบบทุกตัวแบบเนี้ยแต่อันนี้มันติดทุกตัวนะครับแล้วบวกกับมีต่อต้านหยุดห้าวินาทีในความสามารถเก้าดาวอีกคือปั้นเก้าดาวได้ต่อต้านห้าวิเล่นได้เลยเอาเข้าทีมได้เลยครับยิ่งเป็นตัวบินเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวบินเนี่ยควรเล่นนะถ้าไปลีกสูงๆเวลาเจอหยุดห้าวิเนี่ยเราปล่อยตัวเนี่ยมากันได้แล้วเอาตัวโคนี่บินเนี่ยไปตีป้อมโอ้โห โคตรโหดบอกเลยอืม น่าสนใจมากครับตัวมูลในอำเภอนะ ว่าแล้วทำไมเปิดออกยากเหลือเกินนะไม่ออกเลยครับ ไอ ดี ไอ ดี ผมนะมูลในอำเภอเนี่ย ตัวมันตัวมันเอาเรื่องนะเป็นตัวฟรีที่เอาเรื่องครับบอกเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะให้ทุกคนเห็นเดี๋ยวไป Ranger ตัวต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเจอชิงเงโอะเก้าดาว max นะครับ Ranger แบบโหดๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามูลนายอำเภอจะไหวหรือเปล่าเออ Ranger แบบโหดๆอ่ะ เนี่ยจะไหวไหม นี่นะ ไหวหรือเปล่า อ่าก็จะเห็นนะว่าโล่หมดตายเลยโล่หมดตายเลยค่อนข้างเปราะใช้ใช้ประโยชน์ได้คือเอาไว้ยื้ออ่าประโยชน์นะประโยชน์ของตัวมูลนายอำเภอเอาไว้ยื้อ ใครเล่นทีมบินหรือใครแบบเฮ้ยทีมผมขาดตัว สายพลังอึดๆหรือตัวดาอาตัวยืนค้ำอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ไปเล่นได้เพราะว่าเขายืนไกลอ่าเขายืนไกลแล้วเขาสามารถมี barrier ที่มาคอยยื้อสิ่งที่เราต้องทำก็คือปล่อย Ranger กองหลังไปเรื่อยๆทำสะสม damage ไปเรื่อยๆเอาตัวนี้มาคอยยืนยื้อถ้าเป็นผมผมอาจจะเล่นคู่กับ buff วิ่ง ถ้าเล่นคู่กับ buff วิ่งจะโกง เดี๋ยวผมเล่นให้ดู อันนี้อันนี้ผมคิดสดเลยนะ ก็คือทดทดสอบให้ดูสดๆ แล้วก็คิดสดเลยว่าถ้าเล่นกับตัว buff วิ่งเนี่ยจะดี อืม จะ combo ดี อืม คือตัวเขาเปาะตัวเขาไอ้นี่จริงแต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า barrier สมบูรณ์แบบ เออ เนี่ยแหละ เดี๋ยวผมเอาไปเล่น หนึ่งห้า หนึ่งสิบ ให้ดู เดี๋ยวจะให้เห็นนะครับว่ามันโกงยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เราเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ตัววิ่ง ใช้ buff วิ่ง อ่า เป็นธาตุไม้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาตัววิ่งธาตุน้ำแล้วกันนะครับ buff วิ่งธาตุน้ำไป จะได้ อ่า ชิงเงโอะเราจะได้ไม่ไม่นี่ไปนะครับ เอาไฟไปเดี๋ยวไม่มีกองทัพชิงเงโอะนะฮะ อ่ะ อันนี้เล่นคู่กับ buff วิ่ง นี่ครับ แล้ววิ่งไปหน้าป้อมครับ barrier ยังติดอยู่เลย เนี่ยแหละคือความโกงครับ เออ ก็คือจะเป็นตัวดันป้อมดีๆเลยอ่ะ เนี่ย ตัวดันป้อมดีๆเลยนะครับ เนี่ย ดันป้อมดีๆเลยครับ ไม่กลัวเลย บอกให้เนี่ย ดันป้อมดีๆเลยครับ อืม เนี่ย ได้ buff มาครับ วิ่งมาถึงหน้าป้อม barrier ยังอยู่ ทำอะไรไม่ได้ มายืนดัน ยืนดัน คือมีประโยชน์มากนะฮะ ในรอบนี้นะ ตัวมูลนะที่ผมรีวิวอ่ะ ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์ ใครเปิดได้มาปั้น hyper max ขึ้น เก้า ดาวไปเลย เอาต่อต้าน ห้า วิให้ได้เล่นได้เลย มาเล่นคู่กับ buff วิ่งครับ ในความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยโกงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับ Ranger เป็น หนึ่งสิบ ให้ดูนะครับ ว่ามูลนายอำเภอเนี่ยมีประโยชน์ยังไง อย่างที่ผมบอกนะ ไปครับ ห้า ตัวพอนะครับ ไม่ต้องถึง สิบ หรอก เอา ห้า ตัวก่อนนะ สิบ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะฮะ อันนี้ แล้วมีต่อต้าน ห้า วิอีกนะครับ ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมขอใช้ item ช่วยนะ เนี่ย ให้เห็นนะครับ อ่า ให้เห็น นี่ครับ อืม โอ้โห แต่ดันไม่ได้นะฮะ คือให้เห็นว่ามี barrier ครับ ต้องรอ barrier หมดนะฮะ เออ แต่อันนี้ปล่อย ปล่อย ปล่อยไม่ออก เดี๋ยวขออีกเทปหนึ่ง ขอ ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งนะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง พอดีเมื่อกี้โดนยมทูตดันไว้นะครับ เลยไม่ได้ระยะยืน อันดับแรกไปยืนให้ได้ก่อน นี่ฮะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวมูลไปยืนให้ได้ก่อน เนี่ย key หลักนะครับ สำหรับคนที่แบบมีตัว buff วิ่ง แล้วตัวแท้งเราไม่ถึกมาก อันนี้ผม test แค่ตัวมูลตัวเดียว ก็คือจะให้เห็นว่าเอามูลเนี่ยไปยืนให้ได้นะครับ แต่เราก็ต้องแข่งกับเขานะว่าเขามี buff วิ่งไหม ถ้าเกิดว่าเขามี buff วิ่งมาเนี่ย เขาก็จะดันเรามาก่อน ซึ่งโอกาสที่เราจะทำมูลยื้อที่ผมทำให้ดูเนี่ยจะยาก เออ อันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิด แต่ทุกคนเห็นไหมเนี่ย damage ทั้งนั้นเลย ห้า วิทั้งนั้นเลยครับ ทำอะไรไม่ได้ เห็นปะ ผมเอาบอสนะฮะ ปืนกลยิง ปืนกลยิง แต่ barrier สมบูรณ์แบบ เจาะไม่เข้า ยืนได้แน่นอนอ่ะ ผมบอกเลยนะฮะ เนี่ยแหละ สิ่งที่ต้องคิดแค่นั้นเองนะฮะห้าวิทำอะไรไม่ได้ปล่อยตัวได้เรื่อยๆยื้อได้เรื่อยๆครับเนี่ยจะปล่อย damage มาขนาดไหนไม่กลัวนะฮะปล่อยได้เรื่อยๆเว้นแต่ว่าเนี่ยผมจะโดน combo ตัดแร่เพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยจะมี combo ตัดแร่เนาะตัวบาวล็อกกับตัวอ่าบอสนะฮะอ่าตัวลุงหนวดอะลุงหนวดกับตัวบาวล็อกเป็น combo ตัดแร่ผมก็จะไม่มีแร่ปล่อยอันนี้เราก็จะแพ้จำนวนนะฮะในการปล่อยตัวแต่ให้เห็นเนี่ยคือความโกงที่ผมบอกว่าสามารถนำมาเล่นเป็นตัวยื้อได้เพราะว่า อ่ะประมาณนี้อันนี้ให้เห็นข้อดีนะเพราะว่าในการเล่นจริงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะน่าจะต้องมีตัวพลังสักเล็กน้อยนะครับอาจจะสักตัวหนึ่งหรือสองตัวอย่างเงี้ยอาจจะมีนะฮะก็ใส่ไปซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ตัวพลัง meta นะครับอย่างอะอย่างตัวละครอย่างนาฬิกาปู่อย่างเงี้ยอาจจะมีหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัว collabo แทนอย่างตัว ไมกี้อย่างเงี้ย อ่ะที่ทุกคนอาจจะมี หรือว่าเป็นตัวพลังอื่นๆก็ได้นะครับและเอาไปเล่นนะอ่ะอย่างผมใส่นาฬิกาปู่ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยไปอีก เออก็คือมันจะช่วยได้ยื้อนานขึ้นไปอีกนะครับอ่ะเนี่ยให้ดู นาฬิกาปู่วิ่งฮะอ่ะนี่นี่นี่อ่ะเนี่ยให้ดูครับ เนี่ยก็จะแบบดันหน้าป้อมง่ายขึ้นนะฮะแต่ก็ต้องวัดนะวัดกับฝั่งตรงข้ามว่าถ้าเขามีตัวยืนที่เก่งแล้วดันเราได้ไวเนี่ยถ้ามูลมาวิ่งมาเอาระยะไม่ทันก็จะทำ combo นี้ยากหน่อยนะไอ combo barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยเออ น่าสนใจนะฮะส่วนตัวโคนี่ก็น่าสนใจเพราะว่าโคนี่ก็มี barrier สมบูรณ์แบบเหมือนกันแต่ผมยังไม่ได้รีวิวเนาะเออตรงนี้ยังไม่ได้รีวิว นี่ให้เห็นนะฮะเนี่ย คือปล่อยมาตัวเดียวก็คุ้มอะฮะ barrier สมบูรณ์แบบ เห็นปะ ปล่อยมาตัวเดียวก็คุ้มนะฮะเออ เนี่ยครับ อืมมีประโยชน์มีประโยชน์มากแต่ Ranger เปาะ damage ผมเฉยๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวมา test ในเรื่องของการรับการ stun หน่อยนะฮะแต่โอ้โหมัน barrier สมบูรณ์แบบอะเออคือ stun มันก็ไม่เข้าอยู่แล้วไหมอ่ะเดี๋ยวเอาสล็อตมาให้ดูครับมาสล็อตคือมัน barrier สมบูรณ์แบบอะผมมองว่ายังไง stun ก็เอาไม่เข้าอ่ะต่อให้สล็อตจะแม่นขนาดไหนก็เหอะยังไงผมก็ว่าเอาไม่เข้าครับเนี่ยยังไงก็ติด นะครับจนกว่าแบบโล่ barrier จะหายถึงจะ stun ได้ครับผมบอกเลยแต่ตัวเปราะมากนะ ถ้าเทียบกับนาฬิกาปู่เนี่ยเห็นปะนาฬิกาปู่ยืนนิ่งแต่ตัวเนี้ยมี barrier สมบูรณ์แบบไม่ยืนนิ่งฮะต้องให้ barrier หมดก่อนถึงจะยืนนิ่งนะสำหรับตัวมูลในอำเภอเห็นปะเนี่ยยืนยิง skill สบายเลยฮะเนี่ย อืมแต่ skill ไม่หนักนะเล่นจริงนะครับยิงไม่เหมือนจะไม่แม่นนะฮะยิงไม่ค่อยเข้าด้วยแต่ใช้ประโยชน์ได้ใน barrier สมบูรณ์แบบกับความสามารถเก้าดาวหยุดห้าวินาที นะเออเนี่ย นาฬิกาปู่นิ่งนะฮะส่วนมูลในอำเภอครับนี่เห็นปะ เนี่ยกำลังลำยิงไอตัวสล็อตนะฮะที่มันมาอยู่ให้ไอตรงข้างหน้านะเออเนี่ยเห็นปะ บาเรียตรงเนี้ยนาฬิกาปู่เนี่ยประชิดผมเพิ่งรู้นะว่านาฬิกาปู่เนี่ยเห็นปะเดินไปหาสล็อตไม่ได้เลยนะครับเนี่ย stun รัวๆเลยนะครับเออเนี่ย stun รัวๆเลยครับเดินไปหา สล็อตไม่ได้เลยโอ้โหสล็อตโกงมากนะฮะ เนี่ย แต่ต่างกันนะครับนายอำเภอไม่ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะต้องรอ barrier หมดก่อนฮะถึงจะ stun ครับนายอำเภอ นี่ครับเนี่ยยืนยืนไม่ได้เลยครับไปหาสล็อตไม่ได้เลยนาฬิกาปู่อ่าเห็นปะเนี่ยนายอำเภอวิ่งมานี่แหละเห็นปะ สล็อต <laughs> สล็อตเนี่ยเออเนี่ยเห็นปะโอ้โหนาฬิกาปู่นะเรียบร้อยเลยว่ะอ่ะดันมาแล้ว นี่ฮะเห็นปะอ่ะนี่อ่ะให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนายอำเภอ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้นำไป พี พี ทุกคนดูนะแต่จากคลิปนี้ผมว่าทุกคนได้ดูเนี่ยน่าจะได้เห็นประโยชน์นะครับของการเล่นตัวนายอำเภอแล้วนะครับว่าเล่นยังไงนะฮะซึ่งถ้าทีมใครนะครับแบบไม่ได้ใช้ combo นี้หรือว่ามองดูแล้วนะครับว่าตัวละครนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเราก็อาจจะไม่ต้องปั้นถ้าเปิดได้มาหรืออาจจะไม่เปิดหาก็ได้เพราะว่าตัวละครเนี่ยในอนาคตก็จะอยู่ในตู้ถ้าเราถ้าเกิดว่าเราไปเปิดหาตัวโคลาโบหน้าๆหรือว่าตัวแสงมืดหน้าๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ตัวมูนในอำเภอจะหลุดมาให้เรานะครับแต่ ตัวใช้งานดีนะถ้าถามผมนะเป็นตัว อ่าเป็นตัวธาตุไม้ที่ผมมองว่าใช้งานดีความสามารถ hyper ดีความสามารถเก้าดาวดีใช้งานได้จริงนะครับก็คลิปนี้ไม่เท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ